สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้มาอัปเดตรถเกี่ยวอีกรอบนะ นี่ครับ ใส่เบาะเรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาดูความคืบหน้านะ บันได เหล็กนะตัดต่อเรียบร้อย พื้นไม่โคลงเคลงแล้วครับ เนี่ยแน่นแล้ว เหล็กที่มันบิดที่มันแตกนะ ตัดออกแล้วครับ นี่เลย ท่อนนี้นะ ตัดตรงนี้ครับ เนี่ยแล้วก็เอาเหล็ก รางหน้าสี่ครับประกบ ทีนี้มันสวมเข้านะ ที่แรกผมว่าจะตัดตรงนี้นี่ครับ แต่ว่ามันสวมเข้าพอดีนะ เนี่ยสวมเข้ามาถึงตรงนี้ ตรงนี้มันไม่เข้าก็เลยบากออกข้างหนึ่งครับบาก ก็ฝั่งนี้ไม่ได้บากนะ บากแค่ตรงนี้ครับ มันก็จะได้เนื้อที่เชื่อมมาเพิ่มขึ้นนะครับยาวเลย อันนี้ก็ประกบถึงตรงนี้นี่จากตรงนี้ มาตรงนี้ ประกบนะครับแล้วก็ เนี่ยจะเป็นเหล็กรางยาวมาชนนี่เลย อันนี้ผมก็ยึดน็อตเหมือนเดิมนะตัวนี้ เนี่ยเจาะรู เจาะรูยึดน็อต เหล็กท่อนนี้นะมันก็จะยึดกับเหล็กราง ยึดน็อตสี่ตัวครับ ตัวนี้ก็จับน็อตอีกหกตัวนะครับเนี่ยบนสามล่างสาม แล้วก็จะมีแก้ไขตรงนี้นิดนึงนะครับดัด ดัดเข้านิดนึงฝั่งนี้ก็ตัดออกครับใส่ใหม่ แล้วก็ใส่ตัวนี้ใหม่ เรียบร้อยแล้ว ยังไม่ได้ลองยกวางดูนะ อันนี้ก็ยึดน็อตเหมือนเดิมนะครับ ตัวแผ่นเพจ ข้างล่างก็จะยึดน็อตนะครับสองตัวแต่ว่าข้างบนผมแต้มไว้สามจุดนะ เพราะว่ารูน็อตมันไม่ตรงครับมันเคลื่อนมาหลังนิดหน่อย ก็เลยแต้มไว้นะครับ เวลาถอดก็เจียนิดนึง แล้วก็ถอดน็อตตรงนี้ น่าจะไม่ได้ถอดนะครับใส่แล้วก็ใส่เลย แล้วก็มีดามตัดเหล็กแผ่นนะครับมาดามอย่างนี้เลย อันนี้ก็ เรียบร้อยนะครับ เตรียมที่จะใส่หน้ากากแล้วครับเดี๋ยวมาลองสตาร์ทยกท่อวางดูนะ เร่งก่อน แล้วก็สตาร์ทดูเกียร์ว่างครับเกียร์ว่าง สตาร์ทเลย แบตพอไหมเนี่ย ครับตอนนี้ก็ปลดท่อตั้งลงมาแล้วครับ นี่นะได้ท่อนหนึ่งแล้ว ถอดยากหน่อยนะตรงนี้เพราะว่า มันอยู่สูงนะครับต้องใช้ คนช่วยนะ เดี๋ยวท่อนนี้ก็จะต้องให้คนไปจับน็อตข้างในคนหนึ่งครับเข้าไปจับน็อตในถังอุ้มคนหนึ่งเดี๋ยวจะปลดตัวนี้ลงมา อันนี้ก็ตัดลูกปืนทิ้งไปแล้วครับตัวหนึ่ง เวลาเราถอดแล้วก็ถ้ามันยากก็ตัดทิ้งเลยครับ ตีทิ้งเลย เวลาใส่ก็ซื้อลูกไม้ใส่เลยครับง่ายกว่า ท่อนนี้ก็จะเช็คเกลียวด้วยนะครับ เดี๋ยวก็ถอดเกลียวออกมาดูนะ ว่ามันสึกเยอะไหม ก็จะได้ทำการเสริมเกลียวไปให้เรียบร้อยเลย ท่อนนี้ก็ต้องถอดดูเนี่ยครับท่อคอรีบก็ต้องถอดดูเหมือนกัน เปิดฝาดูนะถ้ามันสึกเยอะ เนี่ยถ้ามันสึกเยอะก็ ต้องถอดออกมาเสริมนะ อันนี้ลูกปืนก็แตกเลยครับ ตัวนี้น่าจะได้เปลี่ยนลูกปืนพร้อมเลย วันนี้ก็เช็คหมดนะลูกปืน นี่ครับ ลูกปืนแตกครับเห็นรอยไหม แล้วก็จะมีเกลียวนอนสองท่อนตัวนี้ กับตัวนี้ ท่อนนี้ก็ถอดลงมาตัดนะครับ ตัดตัดแปลงนะครับใส่ลูกปืนข้างนอกนะ เหมือนคันเก่าผมก็ทำนะครับตัด ก็วางลูกปืนเรียงสามตัวเลย ถ้าแบบเดิมๆมันอัดจาระบียากครับลูกปืนมันอยู่ข้างในแล้วมันก็อัดจาระบีไม่ได้นะ ลูกปืนมันก็จะแตกนะครับเวลามันแตกก็เปลี่ยนยากนะ มันต้องถอดมันต้องรื้อดึงออกมานะครับแล้วก็เปลี่ยนลูกปืน มันถอดยาก ก็เลยตัดแต่งไม้เลยท่อนนี้ มันจะได้อัดจาระบีง่ายนะครับเวลาแตกก็เปลี่ยนง่ายกว่า ฝั่งข้างหน้าก็ ใส่หน้ากากคืนแล้วครับ หน้ากากใส่คืนแล้ว ใส่เบาะแล้วครับเดี๋ยวทำราวกันตกใส่นะ ท่อส่งข้าวก็ยกวางดูแล้วครับ น่าจะได้อยู่นะ แต่มันก็ยังดูอ่อนๆอยู่นะ ครับตอนนี้ก็ ถอดได้แล้วครับนี่นะ ท่อที่ขึ้นอุ้มนะครับ เหลือท่อนนี้ครับ ว่าจะทำพวกนี้เสร็จก่อน ท่อนนี้ก็เอามาตัดนะครับเนี่ยใส่ตัวนี้ ยึดลูกปืนใหม่นะท่อนนี้ แล้วก็จะเสริมเกลียวด้วยครับเดี๋ยวเช็คเกลียวทำพวกนี้เสร็จเดี๋ยวค่อยไปดูท่อเอียงนะครับ แล้วก็มาไล่ดูพวกนี้ครับ น่าจะได้เสริมอยู่นะเนี่ยเนี่ย สึกอยู่ ครับตอนนี้ก็ถึงเวลาเลิกงานแล้วครับ เนี่ยได้งานเพิ่มใหม่ชิ้นหนึ่ง อันนี้ทำยากมากครับ ทำยากกว่าเพื่อนเลย ทำยากกว่าพวกนี้อีกนะ นี่ครับ มันต้องบากดัดเข้าทรงนะครับ เนี่ยบากเสร็จแล้วก็ต้องมาเชื่อมเก็บอีกโอ้โห เหล็กบางครับเชื่อมก็ทะลุนะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เหล็กราวกันตกนะ เรียบร้อยครับ ใช้เวลาทำครึ่งวันเลย หลังจากที่ถอดท่อลงมาเสร็จก็ มาทำตัวนี้นะครับโอ้โห ครึ่งวันจนเย็นนะครับตอนนี้ ถึงเวลาเลิกงานแล้วครับ